สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาถึงกันที่ลานหินปุ่มนะครับ เป็นตอนที่2เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าวันนี้เราถึงลานหินปุ่มแล้วจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆไปติดตามกันเลยนะครับ
ปลายทางนะครับลานหินปุ่มนะครับ จุดสูงสุด ของภูเขาที่นี่สันเขาแถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หลังที่ผมข้างหลังผมเนี่ยจะพาไปดูจะมีอะไรที่สวยงามบ้าง
Wow.
ก็ไปติดตามชมกันนะเพื่อนๆโอเคครับ สวัสดีครับ ผมและดีเจโอมตอนนี้มาถึงที่นี่ครับลานหินปุ่ม
ใช่ฮะ
วันนี้อากาศดีมากนะครับ เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
เป็นรู้สึกว่าผมดูแต่ใน YouTube แล้วก็ Google นะฮะไม่เคยเห็นของจริงแต่พอมาเห็นของจริงแล้วโอ้โห มันสวยมันประหลาด
ใช่
ผมว่ามันประหลาดแล้วก็
มันเป็นปรากฏการณ์ ทางธรณีวิทยา
มันใช่ มันดันขึ้นมาเองฮะ
ใช่ หลายล้านปีเพราะว่าลมอ่ะมัน อะไรอะ
ทั้งลมทั้งน้ำกัดกร่อนไปเรื่อย
ลมน้ำกัดกร่อนจนเป็น แบบนี้ครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับ เป็นไงบ้าง
สุดยอด
บอกเลยครับวันนี้สุดจริงๆครับพาฝนพาอากาศหนาวเย็นมานะครับ มาถึงกันที่นี่ลานหินปุ่ม ครับเราก็มาถึงนะครับลานหินปุ่มครับลานหินปุ่มที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับที่ธรรมชาติหลังสรร สร้างสรรค์มาให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะครับในความงามของธรรมชาตินะครับ สำหรับวันนี้เราก็ได้มีโอกาสได้มาอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อมาสัมผัสกับอากาศเย็นๆนะครับ ในยามบ่ายๆช่วงนี้หลังฝนตกหนักนะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจ ก็เดินทางมาช่วงนี้จะได้ลิ้มรสชาติครับของธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ ช่วงนี้จะมีลำธารน้อยๆนะครับไหลผ่านดอกไม้เขียวขจีนะครับเหมาะสำหรับกับท่าน ที่พาบุตรหลานมาหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับมาศึกษาธรรมชาติ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปจุดหมายที่ใหม่นะครับ ไปที่ผาชูธงครับ เป็นผาชูธงที่ตั้งอยู่บนยอดเขาที่นี่นะครับ จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้รอบทั่วทุกทางของ ที่นี่นะครับ แล้วก็ชมดอกไม้นะครับ ใบหญ้าเพลินๆครับ ความสวยงามความเขียว หลังฝนตกนะครับ หมอกเมฆหมอกนะครับ บางๆลอยเป็นระยะระยะนะครับ ก็สำหรับท่านใดสนใจนะครับ เราก็เชิญชวนมานะครับที่นี่นะครับ บรรยากาศ หน้าฝนนี่ดีมากๆนะครับ เหมาะแก่การพักผ่อน การศึกษาธรรมชาติครับ แล้วก็มารับพลังธรรมชาติกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ เราจะไปที่หมายกันที่ผาชูธงกันนะครับ พ้นช่องทางนี้ไปก็จะขึ้นไปสู่ผาชูธงนะครับ เราจะดูวิวธรรมชาติครับ ข้างบนนั้นมีอะไรบ้างที่น่าสนใจกันให้เพื่อนติดตามชมกันนะครับ ครับมาถึงแล้วครับ นี่จุดสุดยอดนะครับ ผู้พิชิตผาชูธง ความสูงจากน้ำทะเลนะครับ 1,300 เมตร ก็เราได้มานะครับ อีกหนึ่งครั้งในการมาครั้งนี้ มาในฤดูฝนนะครับ ไอหมอกความสดชื่นจากน้ำฝนนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ ท่านใดสนใจก็มาเที่ยวช่วงนี้นะครับ จะมีความงามของธรรมชาติที่เราได้ สัมผัสนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ เมฆหมอกนะครับ ไอฝนไอน้ำนะครับ ความเขียวขจีของดอกไม้นะครับ จากการที่ท่องเที่ยวกันเนี่ยเราก็ถ่ายภาพมาฝากเพื่อนๆทุกท่าน ที่ทุกท่านยังไม่เคยมานะครับส่วนท่านใดมาแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะครับ มาดูธรรมชาติ เพราะความงามจากธรรมชาตินะครับ มันจะไม่ซ้ำกันนะครับ มากี่ครั้งเราก็ได้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JZ ครับวิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ